บรรดาเพื่อนภิกษุสามเณรทั้งหลาย วันนี้ ก็อยากมาขอพูดกันเรื่องพระวินัยต่อ สำหรับพระวินัยนี้ ขอบรรดาท่านทั้งหลาย จงสนใจเป็นกรณีพิเศษ คำหลีกเลี่ยงใดๆสำหรับพระวินัยจงอย่ามีแก่บรรดาภิกษุสามเณรทั้งหลาย และขอท่านทั้งหลายนึกไว้เสมอว่าให้มันขึ้นใจนะครับ นิพพานัสสะสัจฉิกิริยายะเอตังกาสาวังคเหตวา ที่แปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าขอรับผ้ากาสาวพัดเพื่อทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน นี่การที่เราจะทำให้แจ้งเรื่องซึ่งพระนิพพานได้ก็ต้องอาศัยหนึ่ง มีจรณะ15คือมีความประพฤติในจรณะ15ครบถ้วน นี่คำว่าครบถ้วนก็มีข้อสำคัญอยู่4ข้อคือปฐมฌานทุติยฌาน ตติยฌานจตุตฌาน สำหรับฌาน4ฌานนี้จะมีกำลังเข้าถึงฌานและแค่อุปจารสมาธิก็ได้ แต่ว่าให้สนใจในเรื่องของสมาธิ และประการที่สองขบรรดาท่านทั้งหลายจงใคร่ครวญกำลังใจของท่านในด้านบารมี10ประการให้ครบถ้วน ถ้ากำลังใจตกลงไปจงใช้อิทธิบาท4เข้าบังคับจิตของท่าน แล้วก็ยามปกติขอทุกท่าน จงเป็นผู้มีอารมณ์จิตประกอบไปด้วยพรหมวิหาร4ครบถ้วน ละอคติ4ครบถ้วน พยายามระงับนิวรณ์อย่าให้เป็นเจ้าหัวใจของท่าน เพราะว่าถ้านิวรณ์ขึ้นมาเป็นเจ้าหัวใจมีกำลังท่วมทับใจเพียงใด การบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาที่เรียกกันว่าเนกขมบารมีก็ไม่มีประโยชน์ กลายเป็นหลอกลวงโลกเกินไป นี่เป็นบทหัวข้อที่เตือนใจบรรดาเพื่อนพระภิกษุสามเณรทั้งหลายให้ร่วมกันประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เพราะว่าในฐานะที่เราเป็นปูชนียบุคคล ถ้าพลาดพลั้งสิกขาบทใดสิกขาบทหนึ่งไปแล้ว ตัวอย่างก็จะเป็นเช่นท่านกปิและภิกขุ หรือว่าสุวรรณมัจฉาปลาทอง ขอได้โปรดระมัดระวังให้มากวินัยทุกข้ออย่าให้บกพร่อง จริยะในจริยะ10ในจรณะ15ข้อที่1ว่าศีลสมถาจงเป็นผู้มีความพร้อมบริศีล คือมีศีลสมบูรณ์ก็ได้แก่ปฏิบัติวินัยทุกข้อให้ครบถ้วนบริบูรณ์นั่นเอง นี่สำหรับวันนี้ก็จะขอขึ้นอนิยต อนิยตมีสองอย่างคำว่าอนิยตนี่แปลว่าไม่แน่นอน ในสิกขาบทสองอย่างมีอย่างนี้คือหนึ่งภิกษุนั่งในที่ลับกับหญิง2 ต่อ 2ถ้ามีคนที่ควรเชื่อได้มาพูดขึ้นด้วยธรรมสามอย่าง คือปราชิกหนึ่ง สังฆาทิเศษหนึ่ง หรือปาจิตตีหนึ่ง อย่างใดอย่างหนึ่งภิกษุรับอย่างใดให้ปรับอย่างนั้น หรือว่าเขาว่าอย่างไรให้ปรับอย่างนั้น นี่เป็นอันว่าท่านนั่งร่วมกับผู้หญิงโดยเฉพาะไม่มีผู้ชายเจือปนอยู่ด้วย ฮะ นั่งอยู่ที่ไหนนั่งในที่ลับตา ในที่ลับตาหมายถึงว่ามันเป็นที่มุงที่บังที่คนเขาไม่เห็นจะคุยกันว่ายังไงจะทำกันว่ายังไงเอามาสอบสวนกัน ถ้าพระผู้นั้นรับอย่างไรให้ปรับอย่างนั้น หรือว่าคนที่เขาเห็นเขาว่าอย่างไรให้ปรับอย่างนั้น ผมว่าสิกขาบทนี้สมัยนี้รู้สึกว่าจะยาก ที่จะให้พระรับตรงๆว่าตัวทำความผิดอะไรบ้าง ในเรื่องของปราชิกหรือว่าเสียงคาดิเศษหรือปาจิตตี นี่ยากอยู่สักหน่อย แล้วคนที่มาฟ้องก็เหมือนกันมาฟ้องว่ายังไงให้ปรับว่าอย่างนั้น คนที่มาฟ้องให้ว่ายังไงปรับอย่างนั้นนี่ท่านถือว่าเป็นบุคคลที่ควรเชื่อถือได้ บุคคลที่ควรเชื่อถือได้ในที่นี้ก็ต้องหมายถึงว่าตั้งแต่บุคคลผู้ทรงความดีตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป เป็นอันว่าสิกขาบทนี้มีความล่อแหลมมากของบรรดาเพื่อนพระภิกษุสมณเณรทั้งหลายจงอย่าทำเสียเลยดีกว่า เพราะอย่างน้อยที่สุดก็เป็นโลกวัชชะโลกติเตียน ถ้าชาวบ้านเขาติเตียน เมื่อไรก็เมื่อนั้นแหละเราอดข้าวกันตายแน่จงอย่าทำเลย นี่สำหรับสิกขาบทที่สองภิกษุนั่งในที่ลับหูกับผู้หญิง2 ต่อ 2ถ้ามีคนที่ควรเชื่อได้มาพูดขึ้นโดยธรรมสองอย่าง คือสังฆาทิเศษหรือปาจิตตีอย่างใดอย่างหนึ่ง ภิกษุรับอย่างใดให้ปรับอย่างนั้นหรือว่าเขาว่าเฉพาะอย่างใดให้ปรับอย่างนั้น นี่ก็ทำนองเดียวกัน คำว่าลับหูก็แสดงว่านั่งในที่แจ้งมองเห็นแต่ว่าเวลาคุยกันคนอื่นไม่ได้ยิน เป็นว่าสิกขาบทสองสิกขาบทนี้งดเลยนะครับ เพราะมันเป็นโทษโลกวัชชะคือว่าโลกติเตียน เรื่องของโลกติเตียนนี่เป็นเรื่องร้ายแรงมากอย่างภิกษุฉันข้าวในเวลาวิกาล ถ้าว่ากันถึงอาบัติก็เป็นปาจิตตี แต่ว่าโทษที่เคยมีมาแล้วก็เคยถูกจับสึกออกจากเขตพระพุทธศาสนา ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าชาวบ้านก็เห็นพระกินข้าวนอกเวลาคือในเวลาวิกาลหลังเวลาวิกาลไปแล้ว หลังการที่พระพุทธเจ้าอนุญาตไปแล้วเขาก็ถือว่าไม่ใช่พระ เรื่องนี้ขบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณรทุกท่านโปรดระมัดระวัง เป็นอันว่าสิกขาบททุกสิกขาบททำให้ครบซะดีกว่า จึงจะชื่อว่าเป็นผู้มีศีลสมทานในจรณะ15ข้อที่1เพราะว่าจรณะ15เราจำจะต้องปฏิบัติครบอยู่แล้วบารมี10เราก็ต้องครบ แล้วก็พรหมวิหาร4เราครบอคติ4เราครบอิทธิบาท4เราครบ เมื่อครบทุกอย่างแล้วก็ขึ้นชื่อว่าความผิดใดๆมันก็ไม่มีในขอบเขตของพระพุทธศาสนา ถ้าท่านปฏิบัติได้อย่างนี้จะบวชเข้ามาวันหนึ่ง2 วัน 3 วันก็มีประโยชน์ ดีกว่าท่านที่บวชมาตั้ง100 ปีแต่มีสิ่งทั้ง 5-6 รายการนี้ไม่ครบ ต่อไปนี้ก็จะกล่าวถึงอาบัตินิสกีปาจิตตี มีอยู่30สิกขาบทท่านแบ่งเป็น3วรรควรรคละ10สิกขาบท วรรคที่1ว่าด้วยจีวร ข้อที่1ภิกษุทรงอติเรกจีวรได้เพียง10 วันเป็นอย่างยิ่ง ถ้าให้ล่วง10 วันไปต้องอาบัตินิสกีปาจิตตี คำว่าอติเรกจีวรก็หมายถึงความว่าจีวรเกินจากผ้าไตรที่ทรงอนุญาตไว้ ผ้าไตรก็คือมีสบงหนึ่งจีวรหนึ่งสังคติหนึ่งอังสะหนึ่งรัดประคตเอวหนึ่ง นี่เป็นผ้าไตร ถ้าผ้าพื้นใดเกินจากผ้า3 ผืนขึ้นมานี่เป็นถือว่าอติเรกจีวรอติเรกะแปลว่าผ้าเกินถ้าแปลว่าเกิน ถ้าเกินมาอย่างนี้ท่านให้ทำบิณฑุแล้วก็ทำวิกัปเป็นของสองเจ้าของเสีย แต่สมัยนี้เขาอธิษฐานเป็นผ้าโจรคือหมายความเป็นผ้าจรให้โจระนี่เป็นผ้าจรเข้ามา มีสิทธิ์ที่จะใช้ได้ แต่ว่าอย่าให้เกิน10 วันขึ้นไปต้องรีบทำเสียให้ถูกต้องตามระบบของพระวินัย ท่านี้สำหรับสิกขาบทที่สองท่านกล่าวว่าภิกษุอยู่ปราศจากผ้าไตรจีวรแม้คืนหนึ่ง ต้องอาบัตินิสกีปาจิตตีคำว่านิสกีนี่เป็นของเสียให้ทิ้งไป ปาจิตตีนี่จิตเป็นบาป อย่างกับท่านสุวรรณมัจฉาปลาทองหรือกปิลภิกขุ ท่านก็เป็นอาบัติปาจิตตีเหมือนกันนะครับท่านลงอเวจีมหานรก ในการไม่เคารพในพระธรรมวินัย ก็ดูตัวอย่างบรรดาเปรตทั้งหลายที่เป็นเปรตบรรพชิตภิกษุภิกษุณีเป็นสำคัญ เป็นนั้นว่าอาบัติทุกอย่างขอทุกท่านจงอย่าละเมิดเลย คำว่าปราศจากไตรจีวรนี่ก็หมายความว่าเวลาใกล้รุ่ง ผ้าไตรที่เรารักษาเป็นผ้าครองจะต้องอยู่ใกล้ตัวเสมอ อยู่ห่างไม่เกินหนึ่งศอก ถ้าอยู่ห้องหนึ่งอยู่คนเดียวตัวอยู่ในห้องผ้าอยู่ในห้องนั้นได้เกินหนึ่งศอกก็ได้เป็นห้องที่มีเราอยู่เฉพาะบุคคลเดียว ถ้าหากว่าห้องอยู่หลายคนก็กั้นเขตกันเสียว่าเขตของท่านแค่นั้นเขตของผมแค่นี้ ถ้าผ้าไตรจีวรอยู่กับเราจึงกว่าถึงรุ่งอรุณ อยู่ในเขตของเราอย่างนี้ไม่ถือว่าอยู่ปราศจากผ้าไตรจีวร แต่สิกขาบทนี้ผมคิดว่าเราไม่ประมาทดีกว่าเอาไว้เสียหัวนอนเลยหมดเรื่องหมดราวกัน เวลาก่อนจะนอนเราไม่ได้นุ่งในห่มผ้าชุดนี้ต้องระมัดระวังเอาไว้ใกล้ๆตัวนั่นแหละเป็นการดี ในสิกขาบทที่สาม ถ้าผ้าเกิดขึ้นแก่ภิกษุ ภิกษุประสงค์จะทำจีวร แต่ก็ยังไม่พอถ้ามีที่หวังที่จะทำที่จะได้ แต่มีที่หวังว่าจะได้มาอีก พึงเก็บผ้านั้นไว้ได้เพียงเดือนหนึ่งเป็นอย่างยิ่ง ถ้าเก็บไว้เกินหนึ่งเดือนขึ้นไป ถึงแม้ว่ายังมีหวังว่าจะได้อยู่ก็ต้องอาบัตินิสกีปาจิตตี ข้อนี้หมายถึงสมัยโบราณ ท่านต้องเก็บผ้าทีละเล็กทีละน้อย เอามาไว้สำหรับ ที่จะปฏิปต่อกันทำจีวร แต่ว่าผมว่าสมัยนี้ก็ไม่ต้องวินิจฉัยนี่กว่า เพราะว่าผ้าเราเหลือเฟือชาวบ้านเขาถวายเหลือเฟือก็ไม่ต้องวินิจฉัยขอผ่านไป พูดไปเพื่อรู้ก็ไม่มีประโยชน์เพราะเวลานี้ไม่จำเป็นแล้ว สิกขาบทที่สี่ภิกษุใช้นางภิกษุณีที่ไม่ใช่ญาติ ให้ซักก็ดีให้ย้อมก็ดีให้ทุบก็ดีซึ่งจีวรเก่าต้องนิสกีปาจิตตี ข้อนี้ภิกษุณีไม่มีก็เลยยกล้อกันไป แต่ว่าควรจะสงเคราะห์เขาในด้านชีหรือว่าบรรดาผู้หญิงด้วยดีกว่า ถ้าไม่ควรใช้นางภิกษุณีก็เลยไม่ควรใช้ผู้หญิงและบรรดาชีทั้งหลายที่เข้ามาอยู่ในสำนัก ถ้าไปใช้เข้าเรื่องมันจะเกิดการครหานินทาจะมีขึ้น โทษทางโลกมีความสำคัญคือเราจะอดข้าวกัน ข้อที่